ค่ะช่วงนี้ใครที่ชอบทานกาแฟหรือว่าชอบดื่มกาแฟต้องไม่พลาดค่ะพี่ตุ๊กพาคุณผู้ชมไปที่กาแฟนะคะถือว่าเป็นธุรกิจสุดฮอตที่มีกระแสแรงอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ชาวบ้านที่ปลูกกาแฟบนภูภูซางเนี่ยที่จังหวัดหนองบัวลำภูกลับขายเมล็ดกาแฟได้ราคาน้อยค่ะจนต้องปล่อยไร่ทิ้งโดยมีจุดประกายให้ลุงหวังนะคะได้ลุกขึ้นมาการพัฒนาคั่วกาแฟหม้อดินอินทรีย์ค่ะอยู่ถิ่นที่ภูซางเนี่ยให้มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะสามารถสร้างแบรนด์แล้วก็สร้างภาพจำสร้างรายได้กลับคืนสู่คนในชุมชนค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
อืม ค่ะ
น้ำกาแฟอันหอมกรุ่นที่กำลังไหลผ่านกาแฟคั่วบดจากสองมือหนึ่งแรงแบบแมนนวลสกัดเอาสารที่ให้รสชาติดีเยี่ยมออกมาจากเมล็ดกาแฟเป็นความตั้งใจของลุงหวังนายจิรยุทธ์กองแก้วชาวบ้านภูทองตำบลสุวรรณคูหาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูที่อยากให้ผู้ที่รักการดื่มกาแฟสัมผัสได้ถึงความใส่ใจความจริงใจและหอมละมุนไม่เหมือนใคร
เราลองทำให้ ให้ท้องถิ่นได้ได้ดูว่าเออ ลุงหวังไม่มีความรู้ยังขายได้เลย ลุงหวังก็เลยเริ่มทำการตลาดด้วยทำปีแรกก็ออก ออกบูธก็ดิฟชิมฟรีครับไม่ได้ขาย ก็ชิมขึ้นป้ายชิมฟรีอย่างเดียวเสร็จแล้วก็มีคนกล้าเขาเดินไปชิมเพราะว่า ถ้าเราไปขายเลยเราอาจจะไม่ขายเพราะว่า หน้าหนวดๆแบบนี้กาแฟจะกินได้ไหมวะเขาก็คงคิดกัน ลุงก็บอกเออ เพราะว่าโดยปกติแล้วก็จะมีโรงทานนะครับที่ลุงไปเราก็ไปสไตล์แบบโรงทานนั่นแหละ ออกบูธก็เหมือนโรงทานก็ ดิบชิมฟรีครับ ก็มีคนเข้ามาชิมกาแฟเรารู้จักเรามาพูดคุยกับเราก็เออเป็นกำลังใจให้ลุงหวังได้ ได้กล้าพัฒนาต่อ
ก่อนที่จะมาเปิดร้านกาแฟลุงหวังมองเห็นว่าชาวบ้านที่นี่ปลูกกาแฟอินทรีย์บนเขาภูซางจำนวนมากแต่ตลาดรับซื้อน้อยและให้ราคาต่ำลุงหวังจึงเกิดไอเดียทำกาแฟรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครด้วยการคิดค้นนำหม้อดินเผาที่มีอยู่ในท้องถิ่นทดลองทำเป็นเครื่องคั่วกาแฟที่ประหยัดค่าใช้จ่ายและยังทำให้ได้รสชาติที่ดีและมีกลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ลุงหวังได้สร้างห้องคั่วกาแฟหม้อดินอินทรีย์แบบออร์แกนิกโดยใช้อุปกรณ์เรียบง่ายที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองติดตั้งมอเตอร์ให้ทำงานด้วยระบบโซลาร์เซลล์ฝาหม้อทำจากไม้ติดเครื่องวัดอุณหภูมิถังแก๊สติดเครื่องวัดแรงดันและหัวแก๊สควบคุมเปลวไฟซึ่งทำให้ได้เมล็ดกาแฟคั่วหม้อดินทั้งแบบคั่วอ่อนคั่วกลางและคั่วเข้มแบบแมนนวลที่แสนอร่อยบรรจุในขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อคั่วกาแฟและสามารถส่งออกขายได้ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรที่ปลูกกาแฟในท้องถิ่นให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
กาแฟคั่วหม้อดินลุงหวังก็ เป็นเป็น เป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรได้เดินตามได้ง่ายเพราะว่าหลังจากนั้นลุงหวังก็พาพี่น้องทำก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองในในสวนนะครับก็มีหลายแบรนด์ ที่เป็นเขาทำเองแล้วก็ปลูกเองคั่วเองขายเองเนี่ยก็ ก็ได้เดินตามงานนี้ก็ถือว่า มันชัดเจนขึ้นครับ
แล้วลุงหวังรู้สึกยังไงคะที่เป็นแบบอย่างให้คนในชุมชน
ถึงถึง ก็รู้สึกก็ภูมิใจอยู่นะครับว่า คนคนตัวเล็กๆอย่างลุงเนาะ จะพา พาเดินเดินได้ขนาดนี้ก็ ดีใจอยู่ครับ ถึงมันจะน้อยนิดแต่ว่ามันก็ยัง ก็ดีกว่า ที่ที่เราไม่ทำอะไรเลย
แม้ลุงหวังจะจบการศึกษาชั้นม สาม แต่ลุงหวังเชื่อว่าถ้าเรามีไอเดียก็สามารถประยุกต์ได้ ทั้งการปลูกเมล็ดกาแฟ การเรียนรู้คั่วบดกาแฟ การดริปกาแฟ การชงกาแฟให้หอมกรุ่น หรือแม้แต่การนำหลักวิศวกรรมมาประยุกต์ทำหม้อดินคั่วกาแฟแบบอินทรีย์ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ลุงหวังหมั่นหาความรู้เพิ่มเติม ลุงหวังเชื่อในเรื่องกล้าคิดกล้าทำ และตั้งเป้าขอจดทะเบียนให้กาแฟหม้อดินถิ่นภูซางเป็นสินค้า จี ไอ ให้คนทั่วไปได้รู้จัก และสร้างรายได้กลับคืนสู่คนในชุมชน อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู